ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะ เริ่มการแข่งขันนะครับ ก่อนจะเริ่มการแข่งขันอาจจะให้ทางกรรมการผู้จับเวลานะครับ ชี้แจงกติกาในรอบสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้าย <laughs> เน้นย้ำนะครับว่า ให้ยกพร้อมกันนะครับผม ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกๆท่านนะคะ ในส่วนของกติกาการแข่งขันค่ะ เราก็จะมีคำถามทั้งหมดนะคะอ่ายี่สิบคำถามด้วยกันค่ะอ่าหลังจากโดยโดยสามสิบใช่ไหมคะ ในนี้เห็นเป็นยี่สิบ
คำถามทั้งหมดจะมีสามสิบ สามสิบข้อนะครับ
โอเคค่ะ
โดยโดยโดยแบ่งเป็นอ่า อ่าสาม สามเซตนะครับสามเซตเซตละสิบนะครับผม
โอเคค่ะ มีสามสิบคำถามตามที่ท่านผู้ดำเนินรายการแจ้งไปนะคะ ส่วนจะมีคำถามสำรองกรณีที่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันมีคะแนนที่เสมอกันเพื่อเราจะคัดสามทีมสุดท้ายเข้ารอบสุดท้ายนะคะ หลังจากที่กรรมการอ่านคำถามเสร็จแล้วนะคะ ดิฉันจะให้สัญญาณเริ่มจับเวลานะคะหนึ่งข้อนะคะจะให้เวลาสิบ วินาทีนะคะในการ ปรึกษาหารือกันค่ะ หลังจากที่หมดเวลาดิฉันจะให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าให้ฟังสัญญาณจากกรรมการนะคะว่ายกกระดาษคำตอบได้ตรงนั้นให้ทุกท่านยกพร้อมกันนะคะ หากยกช้ากว่านะคะอาจจะ ใครที่ยกช้ากว่าเพื่อนนะคะ ในข้อนั้นดิฉันขออนุญาตให้เป็นโมฆะและไม่ได้คะแนนดีไหมคะ ตรงนี้ถือว่าเรารับทราบพร้อมกัน ท่านผู้ดำเนินรายการว่ายังไงคะ
ครับผม กรรมการทุกท่านเห็นพ้องต้องกันนะครับ อ่าทุกท่านถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นครับผม ทุกทีมยกมือพร้อมแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขัน อ่าผมจะเริ่มการแข่งขันในคำถามชุดแรกเลยนะครับผม คำถามชุดแรกจะเป็นประเด็นในเรื่องของการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัยครับขอเชิญกรรมการผู้อ่านคำถามครับ
ขอบคุณครับ สำหรับคำถามในช่วงบ่ายของเรานะครับ ของ หัวข้อของการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับสำหรับคำถามในช่วงนี้ก็จะเป็น คำถามที่อาจจะ มีเลเวลนะครับจากง่าย ง่ายไปหายากนะครับอันนี้ก็ ฟังคำถามแล้วก็อ่านเลือกคำตอบที่ถูกนะครับสำหรับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชไม่ถูกต้องนะครับ ข้อกอไก่การปนเปื้อนในแหล่งน้ำ ขอไข่การเกิดพิษสะสมในร่างกาย คอควายการตายของแมลงที่มีประโยชน์ และงองูถูกทุกข้อครับ
ครับจับเวลาครับอ่านคำถามรอบเดียวนะครับผม
เริ่มจับเวลาค่ะ
ครับก็เป็นความรู้เรื่องของผลกระทบจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับผม หมดเวลาครับ
หมดเวลาค่ะ ดิฉันจะให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ยกกระดาษคำตอบค่ะ
ยกคำตอบแล้วนะครับผม ผมจะขออนุญาตอ่านทวนคำตอบของแต่ละทีมนะครับ เพื่อให้กรรมการได้บันทึก
ยกค้างแล้วกัน
คำตอบ นะครับ ทีม ทีมที่หนึ่งนะครับ ทีมที่หนึ่งเกษตรบ้านลานนะครับ ตอบงองูครับ ทีมที่สองวิสาหกิจชุมชน ละหารค่ายนะครับชัยภูมิตอบงองูครับ ทีมที่สามหนองยะปล้องบรบือตอบงองูครับ ทีมที่สี่วิสาหกิจชุมชนนะครับ บ้านม่วงเงาะนะครับ ตอบคอควายครับ ทีมที่ห้าแปลงใหญ่ แปลงใหญ่เงาะนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ตอบคอควายครับ ทีมที่หกนะครับ วาปีปทุมตอบงองูครับ อขอให้ทุกท่านเอาป้ายลงนะครับผม เรามาฟังเฉลยกันนะครับ
ครับสำหรับในข้อแรกนะครับ ก็มีทั้งทีมที่ตอบถูกและก็ตอบผิดนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะตอบถูกกันนะครับสำหรับในข้อที่หนึ่งนี้นะครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะครับ ก็คือถูกทุกข้อนะครับ เพราะว่าการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่ไม่ถูกต้องครับ อาจจะต้องอาจจะทำให้เกิดผลกระทบ ให้เกิดการปนเปื้อนในแหล่งน้ำการเกิดพิษสะสมในร่างกายและมีการตายของแมลงที่เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพครับ
ครับเชิญข้อต่อไปเลยครับ
ครับ ข้อต่อไปนะครับคือข้อที่สอง การประถมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อสัมผัสสารเคมีควรทำอย่างไร กอไก่ ล้างบริเวณที่สัมผัสด้วยน้ำสะอาดทันที ขอไข่ ถอดเสื้อผ้าที่ปนเปื้อน สารเคมีออก คอควาย รีบนำผู้ป่วยไปส่งไปพบแพทย์พร้อมฉลากสารเคมี งองูถูกทุกข้อครับ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ครับก็เป็นคำถามเรื่องของ เอ่อ อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับ การใช้สารเคมีนะครับ
หมดเวลาค่ะ ดิฉันจะให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ยกกระดาษคำตอบค่ะ
ยกทุกทีมแล้วนะครับผม ผมจะอ่านคำตอบของ ทุกทีมนะครับ ตั้งแต่ทีมที่หนึ่งนะครับ ทีมเกษตรบ้านลานนะครับ ตอบกอไก่ครับ ทีมที่สอง บ้านละหารค่ายจังหวัดชัยภูมิครับ ตอบกอไก่ครับ ทีมที่สามบ้านหนองยะปล้องอำเภอบรบือครับ ตอบ งองูครับ ทีมที่สี่ กลุ่มปลูกผักปลอดภัยบ้านม่วงเงาะนะครับชัยภูมิตอบงองูครับ ทีมที่ห้า แปลงใหญ่เงาะจังหวัดเลยนะครับบางนิดนึง ตอบขอไข่ครับ ทีมที่หก เกษตรวิถีวาปีปทุมนะครับตอบกอไก่ครับ ครับขอเอาป้ายลงครับผม เรามาฟังเฉลยกันนะครับ
ครับข้อนี้ก็เป็นอีกข้อนะครับที่มีทั้งผู้ตอบ ถูกและก็ ตอบผิดนะครับสำหรับข้อสองนี้นะครับก็ข้อที่ถูกก็คือข้ององูนะครับก็คือถูกทุกข้อนะครับเมื่อเรามีการ สัมผัสกับสารเคมีนะครับก็ต้องมีการล้างด้วยน้ำสะอาดถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนออกแล้วก็นำผู้ป่วยไปพบแพทย์นะครับพร้อมฉลากสารเคมีนะครับเพื่อให้การรักษาในเบื้องต้นครับ เรามาต่อข้อที่สามกันเลยนะครับ สำหรับข้อที่สามก็คือข้อใดเป็นวิธีลดความเสี่ยงจากการใช้สารเคมี กำจัดศัตรูพืชในพื้นที่เกษตรกรรม กอไก่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่เหมาะสม ขอไข่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเฉพาะเมื่อจำเป็นคอควายใช้สารชีวภาพที่ปลอดภัยทดแทนสารเคมีอันตราย และงองูถูกทุกข้อครับ
ครับจับเวลาครับ มีเวลาสิบวินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณนะครับผม ครับ หมดเวลาครับผมเตรียมเตรียมยกคำตอบนะครับ เตรียมยกคำตอบนะครับ ยกคำตอบพร้อมกันครับ ยกแล้วนะครับผมผมจะขออนุญาตอ่านทีละทีมนะครับ บี หนึ่ง เกษตร บ้านลานนะครับตอบงองูนะครับ บี สอง วิสาหกิจชุมชน บ้านละหารค่ายงองูเช่นกันนะครับ บี สาม อ่าบ้านหนองยาปล้องบรบือนะครับ งองูครับ บี สี่ นะครับ อ่าบ้านม่วงเงาะนะครับชัยภูมิตอบงองูนะครับ บี ห้า อ่า แปลงใหญ่เงาะจังหวัดเลยนะครับ ตอบงองูสวยๆมากเลยครับ อ่า บี หก นะครับ เกษตรวิถีวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามงองูนะครับ ครับเรามาฟังเฉลยกันนะครับ
ครับสำหรับในข้อนี้นะครับทุกทีมนะครับตอบเหมือนกัน เรามาลุ้นกันนะครับว่าว่าจะถูกทั้งหมดหรือว่าจะผิดทั้งหมดนะครับ
ครับผม
สำหรับเฉลยในข้อนี้นะครับก็คือข้ององูนะครับเพราะว่าการใช้สารเคมีในปริมาณที่เหมาะสมนะครับก็คือ ใช้เฉพาะที่จำเป็นนะครับใช้สารชีวภาพในการทดแทนสารเคมีนะครับเพื่อลด ความเสี่ยงต่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งข้ององูคือถูกทุกข้อนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อสี่ก็คือ ข้อใดเป็นข้อห้ามในการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช กอไก่ ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่มากเกินไป ขอไข่ฉีดพ่นในช่วงที่มีลมแรง คอควายเก็บสารเคมีไว้ในภาชนะที่ไม่มีฉลากและงองูถูกทุกข้อครับ
ครับผมจับเวลาครับ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ก็เป็นข้อสุดท้ายในเรื่องของการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ
หมดเวลานะคะ ดิฉันจะให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ยกกระดาษคำตอบค่ะ
ยกคำตอบแล้วนะครับ ทุกทีมนะครับ ตอบงองูนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันนะครับ
ครับสำหรับในข้อสี่นะครับก็ตอบเหมือนกันอีกแล้ว <laughs> อันนี้นะครับ
ครับจะผิดหมดหรือเปล่า
<laughs> จะถูกหมดหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับ สำหรับในข้อสี่นะครับข้อตอบเอ่อก็คือข้อใดเป็นข้อห้ามในการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับก็คือตอบข้ององูนะครับเพราะว่า ในการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชมากเกินไปนะครับก็คือฉีดพ่นในที่ลมแรงก็ไม่ควรนะครับแล้วก็เก็บสารเคมีไว้ในภาชนะที่ไม่มีฉลากอันนี้ก็ไม่ควรเช่นเดียวกันครับ
ครับผม อ่าเราจะมาต่อด้วยข้อที่ห้านะครับ ในเรื่องของมาตรฐานการผลิตพืชนะครับ ขอเชิญกรรมการอ่านข้อสอบครับ
ค่ะอ่าคำถามข้อที่ห้านะคะอ่าคำถามคือข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับมาตรฐานสินค้าเกษตรมกสเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองห้าหกสี่ค่ะ กอไก่ การคือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารหรือ จี เอ พี พืชอาหารขอไข่คือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชสมุนไพรหรือ จี เอ พี พืชสมุนไพร คอควายมาตรฐานสินค้าเกษตรนี้มีข้อกำหนดทั้งหมด เก้า ข้อ งองูคือมาตรฐานการผลิตพืชเกษตรอินทรีย์ค่ะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ครับก็เป็นความรู้เรื่องของมาตรฐานการผลิตพืช จี เอ พี นะครับ
หมดเวลาค่ะ เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวจะให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ยกกระดาษคำตอบค่ะ
ยกกระดาษคำตอบครับ โอเคนะครับ ทุกทีมนะครับ ทีมผมจะอ่านเพื่อให้ท่านผู้ฟังทางบ้านได้ได้ลุ้นไปด้วยนะครับ ว่าแต่ละทีมตอบตอบข้อไหนนะครับ ทีม บี หนึ่ง นะครับ เกษตรบ้านลานนะครับ ตอบกอไก่ครับ ทีมที่สองนะครับ บ้านอาหารค่ายชัยภูมินะครับ ตอบกอไก่ครับ ทีมที่สามบ้านหนองยาป้องอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามตอบ กอไก่นะครับ ทีมที่สี่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักปลอดภัยบ้านม่วงเงาะจังหวัดชัยภูมิครับ ตอบกอไก่ครับ ทีมที่ห้าแปลงใหญ่เงาะจังหวัดเลยตอบกอไก่ครับ และ เกษตร วิถีชีววิถีวาปีปทุมนะครับ ก็ตอบกอไก่เช่นเดียวกันครับ เรามาฟังเฉลยกันครับ เอาป้ายลงได้ครับผม
ค่ะ สำสำหรับเฉลยข้อนี้นะคะอ่าก็คือข้อกอไก่นะคะ การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารหรือ จี เอ พี พืชอาหารนะคะ ซึ่งก็จะอ่ามีข้อกำหนดทั้งหมด แปด ข้อนะคะ แล้วก็รวมถึงการจัดการการพื้นที่การอ่าดูแลการใช้วัตถุอันตรายตลอดจนการจัดทำเอกสารบันทึกข้อมูลค่ะ
ครับ
คำถามข้อต่อไปนะคะ ข้อที่หกค่ะ คำถามคือ ความหมายพืชอาหารตามมาตรฐานสินค้าเกษตรมกสเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองห้าหกสี่หมายถึงข้อใดกไก่ ส่วนต่างๆของพืชที่ผลิตเพื่อนำมาบริโภคสดหรือปรุงเป็นอาหาร เช่น ผักผลไม้ พืชไร่รวมทั้งข้าว ขอไข่ ส่วนต่างๆของพืชที่ผลิตเพื่อนำมาบริโภคสดหรือปรุงเป็นอาหาร เช่น ผักผลไม้ รวมทั้งพืชไร่ ไม่รวมข้าว คอควาย พืชที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการรักษา งองู เห็ดที่นำไปผลิต เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องของความหมายของคำว่าพืชอาหารนะครับ ตามมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับ
หมดเวลาค่ะ ดิฉันจะให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ มีสตินะคะ หนึ่ง สอง สาม ยกกระดาษคำตอบค่ะ
ยกแล้วนะครับ
ยกพร้อมๆกันนะคะ
ทั้งหกทีมนะครับ ตอบแล้วนะครับ ทีม บี หนึ่ง นะครับ เกษตร บ้านลานนะครับ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอบกอไก่ครับ ทีมที่สอง บี สอง นะครับ วิสาหกิจชุมชน บ้านละหารค่าย อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะครับ ตอบกอไก่ครับ ทีมที่สาม ทีมหนองยาป้องนะครับอำเภอบรบือจังหวัดชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอบขอไข่ครับ ทีมที่สี่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดภัยบ้านม่วงเงาะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิตอบขอไข่ครับ ทีมที่ห้าแปลงใหญ่เงาะอำเภอเมืองจังหวัดเลยตอบขอไข่ครับ ทีมที่หก วาปีปทุมครับ มหาสารคามตอบขอไข่ครับ ขอป้ายลงนะครับ เดี๋ยวมาฟังเฉลยกันนะครับ
ค่ะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะส่วนต่างๆของพืชที่ผลิตเพื่อนำมาบริโภคสดหรือปรุงเป็นอาหารเช่นผักผลไม้รวมทั้งพืชไร่ไม่รวมข้าวนะคะซึ่งในมกสนี้นะคะเราจะให้การรับรองเป็นพืชอาหารนะคะแต่ที่ไม่รวมข้าวก็คือจะมีกรมการข้าวดูแลอยู่นะคะในส่วนของมาตรฐานของของข้าวค่ะ ข้อต่อไปนะคะคำถามข้อต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะคำถามคือระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนพื้นที่มาผลิตพืชอินทรีย์ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง กอไก่การผลิตพืชล้มลุกพืชผักข้าวต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนสิบแปดเดือนขอไข่การผลิตพืชยืนต้นไม้ผลต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนสิบสองเดือนคอควายการผลิตพืชยืนต้นไม้ผลต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนยี่สิบสี่เดือน งองูการผลิตพืชล้มลุกพืชผักข้าวต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนสิบสองเดือนค่ะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ครับก็เป็นระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับ ก่อนที่จะผลิต พืชอินทรีย์นะครับ ก็จะมีระยะเวลานะครับ
หมดเวลาค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ปรึกษาหารือกันเรียบร้อยค่ะ ฟังสัญญาณยกกระดาษคำตอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ยกกระดาษคำตอบค่ะ รวดเร็วทันใจพร้อมเพรียงค่ะ
ครับผมเรามาดูคำตอบของแต่ละทีมนะครับ ทีม บี หนึ่ง นะครับ เกษตร บ้านลานนะครับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอบงองูครับ ทีมที่สองนะครับ วิสาหกิจชุมชน บ้านละหารค่ายชัยภูมิครับ ตอบงองูครับ ทีมที่สามหนองยาป้องบรบือมหาสารคามครับ ตอบคอควายครับ ทีมที่สี่ผักปลอดภัยบ้านม่วงเงาะชัยภูมิครับ ตอบงองูครับ ทีมที่ห้า แปลงใหญ่เงาะจังหวัดเลยนะครับ ตอบกอไก่ครับ ทีมที่หกวาปีปทุมครับ มหาสารคามตอบงองูครับ เอาป้ายลงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันนะครับ
ค่ะอ่าคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้ององูค่ะ การผลิตพืชล้มลุก พืชผักข้าวต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยน สิบสอง เดือนค่ะ อ่าคำถามข้อที่แปดนะคะอ่าคำถามคือข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์กอไก่เน้นการใช้วัสดุธรรมชาติหลีกเลี่ยงการใช้วัตถุดิบจากการสังเคราะห์ไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีได้ขอไข่มีระบบการป้องกันการปนเปื้อนของสารเคมีหรือปุ๋ยเคมีจากภายนอกฟาร์มด้วยคอควายข้อกำหนดตามมาตรฐานสินค้า มาตรฐานเกษตรอินทรีย์มีเก้าข้อกำหนด งองูถูกทุกข้อค่ะ
เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ สิบวินาทีเร็วมากนะคะ ปรึกษาหารือกันเรียบร้อยนะคะ นะคะดิฉันจะให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ยกกระดาษคำตอบค่ะ
ตอบแล้วนะครับ พร้อมเพรียงกันมากนะครับ เอ่อ เรามาทวนคำคำตอบกันนะครับ กลุ่มเกษตรบ้านลานนะครับอำเภอบ้านไผ่มหาสารคามนะครับ ตอบงองูครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านละหารค่าย ชัยภูมิครับ ตอบงองูครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองหญ้าปล้องอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ก็ตอบงองูเช่นเดียวกันนะครับ วิสาหกิจชุมชน ผักปลอดภัยบ้านม่วงเงาะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิงองูนะครับ เกษตรแปลงใหญ่เงาะอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ตอบงองูครับ วิสาหกิจชุมชน ชีววิถีวาปีปทุมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ก็ตอบงองูเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ เอาป้ายลงครับ เรามาฟังเฉลยกันนะครับ
ค่ะอ่าคำตอบข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะคะ ก็คือกล่าวถูกต้องทั้งสามข้อที่ที่ผ่านมาค่ะ คำถามข้อถัดไปนะคะเป็นข้อที่เก้าค่ะ คำถามคือนายทองคำมีที่อาศัยอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่มีพื้นที่แปลงผลิตพืชอยู่ในจังหวัดขอนแก่น ต้องการขอการรับรองแหล่งผลิตพืชอินทรีย์ต้องไปขอการรับรองที่ไหนกอไก่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สามจังหวัดขอนแก่นขอไข่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรร้อยเอ็ด คอควายสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สี่จังหวัดอุบลราชธานีงองูมกอชค่ะ
เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะคำคำถามข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะดิฉันจะให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบนะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามยกกระดาษคำตอบค่ะ
ยกทุกทีมแล้วนะครับ ผมจะอ่านคำตอบของทุกทีมให้ฟังกันนะครับ ทีมแรกนะครับ กลุ่มเกษตรบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดมหา จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขออภัย จังหวัดขอนแก่นตอบข้อกอไก่ครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านละหารค่ายอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ตอบข้อ กอไก่เช่นกันนะครับ วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองยะป้องอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ตอบ กอไก่เช่นกันนะครับ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักปลอดภัยบ้านม่วงเงาะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ตอบกอไก่ครับ เกษตรแปลงใหญ่เงาะอำเภอเมืองจังหวัดเลยตอบกอไก่ครับ และวิสาหกิจชุมชนชีววิถีวาปีปทุมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามก็ตอบกอไก่ครับ ขอเอาคำตอบลงครับ เชิญเฉลยครับ
ค่ะคำตอบข้อที่ถูกต้องนะคะคือกอไก่ค่ะอ่าขอได้ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สามจังหวัดขอนแก่นค่ะก็เนื่องจากว่าการขอรับรองแหล่งผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็น จี พี อินซี เราจะยึดที่ตั้งแปลงที่ผลิตนั้นอยู่นะคะไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนเราก็จะขอได้จากจังหวัดนั้นค่ะ ข้อที่สิบนะคะคำถามข้อถัดไปนะคะคำถามคือตามมาตรฐานมกสเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองห้าหกสี่ในรายการตรวจประเมินเรื่องวัตถุอันตรายทางการเกษตรข้อใดจำเป็นต้องผ่านเท่านั้น กอไก่ไม่เก็บสารเคมีชนิดเหลวอยู่บนชั้นเหนือกว่าสารเคมีชนิดผงขอไข่ใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรคอควายผู้ใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรต้องสวมเสื้อผ้ามิดชิดมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากสารพิษงองูมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุอย่างครบถ้วนค่ะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ครับต้องผ่านเท่านั้นหมายถึงว่าต้อง ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับข้อนี้
หมดเวลาค่ะ สิบวินาทีนี้เร็วมากเลยนะคะ อาขออนุญาตให้สัญญาณยกกระดาษคำตอบนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่งสองสามยกกระดาษคำตอบค่ะ
ยกคำตอบแล้วนะครับทุกทีมนะครับ ผมจะไล่เรียงคำตอบของแต่ละทีมนะครับมีแตกต่างกันไหมเอ่ย ไม่มีนะครับหวังว่าข้อนี้จะถูกนะครับ กลุ่มแรกนะครับเอ่อเกษตรบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นตอบขอไข่ครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านละหารค่ายอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิก็ตอบขอไข่เช่นกันนะครับ วิสาหกิจชุมชนหนองยาป้องอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามตอบขอไข่ครับ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดภัยบ้านม่วงเงาะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิตอบขอไข่ กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่เงาะอำเภอเมืองจังหวัดเลยตอบขอไข่เช่นกันนะครับ และวิสาหกิจชุมชนชีววิถีวาปีปทุมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตอบขอไข่ครับ เอาป้ายลงได้ครับผม
ค่ะอ่าเฉลยนะคะอ่าข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรค่ะจำเป็นจะต้องผ่าน ผ่านเพราะว่าเป็นข้อกำหนดหลักด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่าสิบข้อแล้วนะครับผ่านไปนะครับ เราจะอ่ารวมคะแนนนะครับ แล้วก็พักสักครู่หนึ่งนะครับ พักให้ไปอ่าเข้าห้องน้ำนะครับ หายใจสักครู่หนึ่งนะครับ